และในช่วงเย็นวันนี้เราโชคดีมากเลยค่ะ แดดไม่ร้อนแล้วนะคะ นี่เป็นค่ะขอกราบเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ดรกตัญญูแก้วหานามสาวนันทนัทศรีสว่างวงศ์รองประธานหอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์
นั้นก็ด้านท่องเที่ยวด้านประวัติศาสตร์ธรรมชาติวัฒนธรรมและวิถีชีวิตชุมชน โดยเฉพาะสินค้าโอท็อปประเพณีวัฒนธรรมภาคตะวันออกนะครับ ทุกภาคมาจากต่างประเทศ
เริ่มการแถลงข่าวเลยนะคะสำหรับท่านแรกขออนุญาตไมโครโฟน
การท่องเที่ยวเชิงกีฬานะครับ เรามีความพร้อมที่จะต้อนรับ
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นบนเวทีค่ะ ถัดไปนะคะ งานแห่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้
สัมพันธ์ให้กับทางจังหวัดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอกราบ
ทุกท่านและสื่อมวลชนนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ในการสนับสนุนในการวิ่งครั้งเพื่อตอบสนองต่อยุทธศาสตร์นะครับ อของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในเรื่องของรั้วสุขภาพนะครับ
จัดให้มีการ วิ่งกาฬสินธุ์ ยี่สิบเอ็ด ภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรณรงค์ให้พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นร่ำรวยเหมือนที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวนะที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ วันนี้เป็นการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นการที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์องค์การบริหาร
ขอกราบขอบพระคุณค่ะ ครบถ้วนทีเดียวเลยนะคะ ลำดับ
สินนะครับในฐานะที่เป็น เจ้าภาพในส่วนของสถานที่นะครับก็มีความพร้อมนะ
ฐานะของผู้ดูแลพื้นที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็จะร่วมกับพี่น้องประชาชน
วัคซีนเข็มกระตุ้นก็แจกจ่ายไปในจุดทุกๆจุดที่ท่านสามารถเข้าไป หรือมีความเจ็บป่วยระหว่างการแข่งขันนะครับ สิ่งที่เราได้เตรียมการครับ
นะครับ จุดปล่อยตัวนะครับ เรื่องการรักษาพยาบาล
เราก็ได้จัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับในการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน โดยมีการแบ่งเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่จราจรเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับ
เราพร้อมครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับ
ที่สุดของจังหวัดนะครับ เราก็จะจัดบริการพร้อมบุคลากรเราที่เตรียมการพร้อมไว้แล้วครับ วันนี้ได้มีการเตรียมแล้วก็หวังว่าจะกระตุ้นนะฮะให้เกิด
เสื้อสีแดงนี้เป็นเสื้อ วี ไอ พี นะคะ สีแดงก็มาจากผ้าไหมแพรวาของเราเนี่ยสวยงามมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ร้านม่านทิพย์ม่านขนมอร่อยค่ะ ค่ะ ขอของการวิ่งฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สองสิ่งนี้รวมกันก็เลยตั้งชื่อว่ากสิณ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ผมไปออกอันนั้นผมไปออกที่สนามกีฬากลาง กับแกงดอนกลางผมมาบ่ได้มานี่หลายมื้อแล้ว ย้อนมานี่ผมตอบได้นิดหน่อยเอาละเอียดไป โอเคครับเก่งมากเก่งมากเก่งมากครับ เนี่ยเยาวชนต้นแบบครับ
นับหนึ่งสองสาม
เฮ็ดเป็นแต่ซี